รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ตอนนี้ก่อนจะพบกับการแข่งขันร้องเพลงพบกับเกมแจ้งเกิดของเรากันก่อนเลยครับ เอาละครับวันนี้นะครับเกมแจ้งเกิดของเราก็คือชื่อของใครครับผมรู้สึกเป็นเอาจริงเอาจังมากกว่าการร้องเพลงนะสี่คนเนี้ย พอแข่งเกมทีไรเป็นอย่างนี้
พร้อมเสร็จเรียบร้อย
ในนั้นอาจจะเป็นชื่อนักร้องก็ได้หรือเป็นวงดนตรีก็ได้นะครับสุดแท้แล้วแต่ใครถึง3ข้อก่อนคนนั้นชนะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับโจทย์ข้อแรกครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยต้องดูภาพ
เป่ายิงชุบครับเป่ายิงชุบครับเป่ายิงชุบ
ช้าว่ะ เป่า เย้
เสร็จครับ
ไอ้ฝุ่นไอ้ฝุ่น
ตอบครับ
ลาบานูนครับผม
ลาบานูนถูกต้องครับผม
โอ้โหรู้ได้ไงอ่ะ
วันนี้มาแรงวันนี้มาแรง1ข้อแล้ว1คะแนนแล้วนะครับคุณสำหรับคุณไต้ฝุ่น
เออ
โจทย์ข้อต่อไปครับ ตอบครับ
อาภาพร
อาภาพรถูกต้องครับ คุณจ๋าได้ไปอีก1คะแนน
อะ
ตามมาด้วยโจทย์ข้อต่อไปครับ พี่ดาวพี่ดาวพี่ดาวเอา
พี่ดาวพี่ดาว
โอ้โห
เร็ว
หนุ่มกะลาครับ
หนุ่มกะลาถูกต้องครับผม
เฮ้ย ออฟเร็วออฟเร็ว
โจทย์ข้อต่อไปครับ
ยัง
พี่ออฟครับ
แช่มแช่มรำครับผม
แชมป์เทมรำถูกต้องครับผม ตอนนี้ทั้ง 4คนมีคนละ1คะแนนเท่ากันหมดแล้วนะครับตั้งใจให้ดีครับ
โมแต่ โจ๊ก
โจทย์ข้อต่อไปครับ น้องจ๋าครับ
อามกรกัน
อามกรกัน ผิดครับ ตอบ
อะตอมชนะกันครับ
ถูกต้องครับ อะตอมนะครับโอ้โห อ้าว ทำไมครับคุณจ๋า
ไม่มี
ยังเครียดอยู่นะครับตอนนี้คนนำคือไต้ฝุ่นนะครับอีกข้อเดียวชนะเลย โจทย์ข้อต่อไป คุณจ๋าครับ
ปนัดดาเรืองวุฒิค่ะ
ปนัดดาเรืองวุฒิถูกต้องครับ
กันได้ฝุ่นก่อนกันได้ฝุ่นกัน
ออฟกับดาวต้องเบรกเขาให้ได้นะ ต่อไปครับ
เอ้ยอะไรวะอะไรวะ
โอ้โหย
เอาละครับ
แจ๊สปุ๊กสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
อ้าว
ถูกต้องครับ
มันติดขัด
และนะครับผู้ที่ทำได้ถึง3คะแนนก่อนคุณไต้ฝุ่นรับไป 2,000 บาท แน่นอนครับแฟนๆรายการก็สามารถร่วมสนุกอย่างนี้ได้โดยเข้าไปที่ Facebook ของเรา Masterkey TV 3 มีของรางวัลแจกทุกสัปดาห์จากสถานีบริการน้ำมัน PT ครับผมนักร้องคนต่อไปของเราเนี่ยเขาได้รับฉายาเป็นพ่อเพลงพื้นบ้าน มาจากจังหวัดพิษณุโลกครับมาพบกับคนที่มีชื่อเลิศมากผมชอบ พบกับคุณ เหลือม